เฮดงานที่ฉันสั่งให้ทำทำเสร็จหรือยังต้องไปเสนอลูกค้าบ่ายนี้แล้วนะ
คือผมพยายามเร่งให้อยู่ครับผู้จัดการ แต่ตอนนี้แขนผมเจ็บมากเลยอะครับ อาจจะช้านิดหน่อยนะครับ
งานก็คืองาน จะเจ็บแขนขนาดไหนก็ต้องทำงานให้เสร็จแขนเจ็บนะ มือไม่ได้ด้วนสักหน่อย อีกข้างก็ยังใช้งานได้อยู่นี่ รีบๆทำให้เสร็จเร็วเข้าถ้าเจ็บแขนแล้วทำงานไม่ได้ก็ลาออกไปซะ
ผู้จัดการคะ ผู้จัดการช่วยยืดหยุ่นหน่อยไม่ได้เหรอคะ ไม่ใช่ว่าเฮดเขาไม่ทำงานแต่เฮดเขาเจ็บแขนก็เลยทำงานได้ช้าลงและอีกอย่างเขาก็โทรไปลางานกับคุณแล้วแต่คุณไม่ให้ลาเอง
ก็แค่แขนเจ็บนี่ไม่ได้ตายสักหน่อยจะลาไปเสียเวลางานทำไม
แล้วคุณจะให้เฮดทำงานจนตายเหรอคะ ก็มันจริงนี่เฮดเจ็บขนาดนั้นอะยังต้องมาทำงานเลย
งานหนักอ่ะมันไม่ได้ทำให้ใครตายหรอกนะ การไม่มีงานทำต่างหากล่ะที่จะทำให้คนอดตาย นี่ฉันจะบอกอะไรให้นะ การที่ทุกคนได้มาทำงานที่เนี่ยมันก็ดีแค่ไหนแล้วได้มีงานดีๆทำได้มีเงินใช้ เดี๋ยวนี้คนเขาตกงานกันตั้งเยอะตั้งแยะ พวกคนสมัยนี้มันเป็นยังไงกันนะ เรียนจบมา ก็อยากมีเงินเดือนสูงๆอยากมีงานสบายๆทำแต่พอเจองานหนักนิดหน่อยก็บ่น ป่วยนิดป่วยหน่อยก็ลาละ ถ้าพวกเธออยากสบายกันนัก ฉันแนะนำให้เอาไหม ก็ติดตายไปเลยสิ จะได้นอนพักผ่อนอย่างสบายไปตลอดชีวิตไง
ผู้จัดการคะ พูดแรงไปหรือเปล่าคะ
มันไม่แรงไปหรอกนะ ถ้าพวกเธอไม่อยากตกงานก็รีบกลับไปทำงานได้แล้วอย่ามาอู้ ไป ทำงาน
ค่ะ
ผู้จัดการคะ
อะไรอีกวะเนี่ย
คือ ที่บ้านของฉันเขาโทรมาบอกว่าแม่ฉันเสียค่ะ ฉันขอลางานกลับบ้าน ห้าวันเพื่อไปจัดงานศพให้แม่ได้ไหมคะ
ลา แล้วนี่เธอมีพี่น้องกันกี่คน
ฉันเป็นลูกคนเดียวค่ะ แต่ พ่อกับแม่ฉัน เขาอยู่กันแค่สองคน
ก็นั่นไง ก็ให้พ่อเธอจัดการงานศพแม่เธอแทนสิ ถึงเธอกลับไปอะนะ มันก็ไม่ช่วยแม่เธอฟื้นขึ้นมาได้หรอก สู้เธอทำงานอยู่ที่เนี่ยแล้วก็ส่งเงินไปช่วยงานศพจะดีกว่า เธอจะลาไปเสียเวลางานทำไมฮะ
แต่แม่ฉันเสียทั้งคนเลยนะคะ ทำไมผู้จัดการถึงพูดแบบนี้ล่ะ
อะไร ฉันก็พูดไปตามความจริงอะ เธอนั่นแหละหัดอยู่กับปัจจุบันซะบ้างทำงานหาเลี้ยงตัวเองให้รอดแม่เธอจะได้หมดห่วงไง
แล้วถ้าแม่ผู้จัดการตาย แล้วมีคนมาพูดแบบนี้ผู้จัดการจะรู้สึกยังไงเหรอคะ
ฉันไม่รู้สึกอะไรหรอกนะ เพราะว่าฉันเนี่ยเป็นเด็กกำพร้า ไม่มีพ่อ ไม่มีแม่
มีหน้าล่ะ ถึงได้ไม่มีใครอบรมสั่งสอน ไม่มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น
นี่บ้านฉันเหรอ
หรือว่ามันไม่จริงเหรอคะ
ปากดีนักนะ อยากโดนไล่ออกหรือไง ฮะ
ไม่ต้องไล่หรอกค่ะ ฉันออกเอง ไม่มีใครเขาอยากจะทำงานกับคนเห็นแก่ตัวแบบคุณหรอกนะคะ ทำไมคะ ไม่พอใจเหรอ ทุกคน อย่าไปสนใจ กับคนที่เขาไม่เห็นค่าเราเลย ไม่มีเราเขาก็หาคนอื่นมาแทนเราได้อะ แต่ครอบครัวเรา หาคนอื่นมาแทนเราไม่ได้หรอกนะ
ก็สิ ถ้าคิดว่างานสมัยนี้มันหาง่ายนัก ก็ลาออกไปกันให้หมดนี่เลย บริษัทเนี้ย จะได้เหลือแค่คนที่ตั้งใจทำงาน ว่าไง จะมีคนลาออกไหม ฮะ ไม่มี เสียใจด้วยนะเนย ที่ไม่มีใครคิดสั้นลาออกเหมือนเธอ
คนแบบคุณถ้าตายไปก็ไม่มีใครสนใจหรอกค่ะคุณจะต้องตายแบบโดดเดี่ยว
อ๋อเหรอ งั้นก็รอให้ฉันตายก่อนกัน โพนี่ ฉันโทรหาเธอตั้งหลายสายทำไมไม่รับสายฉัน ติดธุระ จะติดธุระหรืองานยุ่งแค่ไหนก็ต้องรับสายฉันเข้าใจไหม
เฮ้ย
เพราะงานอ่ะมันสำคัญกว่าอย่างอื่นอยู่แล้ว โอ๊ย สวยชะมัดเลย
คุณ เป็นไรหรือเปล่า
นี่ ขับรถภาษาอะไรฮะตาบอดหรือไง นี่ถ้าฉันเป็นไรไปจะรับผิดชอบไงฮะ
ผมขอโทษนะ ผมไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจพูดเป็นคำเดียวหรือไง นี่พอฉันรีบนะฝากไว้ก่อนเถอะ
สวยแล้ว
ฮัลโหลพ่อนี่เธอรีบประกาศรับสมัครพนักงานให้ฉันหน่อยนะแต่ว่ารอบเนี้ยฉันขอเป็นคนสัมภาษณ์เอง เพราะเด็กสมัยเนี้ยมันไม่มีความอดทนเจองานหนักนิดหน่อยมันก็บ่นละ นี่เพราะฉันไม่ให้มันลามันก็เลยลาออกประชดฉันไปเลย โอเค รีบประกาศให้ฉันเลยนะ แค่นี้แหละ โอ๊ยซวยแต่เช้าเลยเซ็งชะมัด นี่เธอ ไปชงกาแฟให้ฉันแก้วหนึ่งสิ ได้ยินที่ฉันพูดไหมเนี่ยหูหนวกเลยไง ไปชงกาแฟให้ฉันแก้วหนึ่งสิ
เจอแล้ว
นี่เธอ ฉันบอกให้ไปชงกาแฟให้ฉันไง ไม่ได้ยินเหรอ เป็นอะไรกันไปหมดวะเนี่ย อ๋อ นี่คงรวมหัวเมินฉันเพราะต่อต้านฉันที่ฉันไม่ให้เนยลากลับบ้านในงานศพแม่สินะ ได้ เจ้าแบบนี้กันใช่ไหม
เฮ้ย ทุกคนเห็นข่าวนี้หรือยังอ่ะ เนี่ย โดนรถชนอ่ะ
นี่พวกเธอไม่มีการมีงานทำหรือไง ถึงได้มานั่งสุมหัวแบบนี้ อู้งานกันแบบนี้ระวังเหอะฉันจะหักเงินเดือนให้หมดเลย นี่ได้ยินที่ฉันพูดไหมเนี่ยหูหนวกกันแล้วไงฮะ
น่าสงสารผู้จัดการเขานะครับ
ก็น่าสงสารอยู่แหละ
นี่ดูอะไรกันเนี่ย อ๋อ นี่เกลียดฉันขนาดนั้นจนถึงลงทุนตัดต่อภาพพวกนี้สร้างเรื่องว่าฉันตายเลยเหรอฮะ
คนเรานี่อายุสั้นจริงๆเลยนะ เมื่อวานยังเห็นกันหยกๆอยู่เลยอะ
ก็นั่นน่ะสิ เมื่อวานน่ะผู้จัดการยังยืนด่าพวกเราฉอดฉอดอยู่เลยอะ แต่พอมาวันนี้
แต่เอาจริงๆนะ คนแบบนั้นน่ะทำกับคนอื่นไว้เยอะ พอเจอกับตัวเองบ้างอ่ะไม่มีโอกาสได้แก้ไขด้วยซ้ำ จะสงสารหรือสมหน้าดีล่ะ
พอเถอะเฟอร์ในเมื่อเขาตายไปแล้วอะพวกเราก็อโหสิกรรมให้เขาเถอะ จะได้ไม่ติดค้างอะไรกันอะ
คุณ เฮ้ยคุณ คุณช่วยเรียกโรงพยาบาลหน่อย คุณ คุณ
ไหนบอกว่างานหนักไม่เคยฆ่าใครไง สุดท้ายก็ตายเพราะคุยเรื่องงานอยู่ดี
ไม่จริง ฉันยังไม่ตาย ฉันยังไม่ตาย
จะพูดก็พูดเถอะ ฉันขออโหสิกรรมให้ แต่งานศพอ่ะฉันไม่ไปหรอกนะพี่
ผมก็ขออโหสิกรรมให้ แต่ก็คงไม่ไปงานศพเหมือนกัน
แต่บริษัทเราเป็นเจ้าภาพนะ แล้วอีกอย่างอ่ะผู้จัดการอ่ะเขาไม่มีญาติที่ไหนด้วย
ถ้าพี่ส้มอยากไปอ่ะพี่ไปคนเดียวเหอะฉันขอบาย
เขาเป็นคนบอกเองไม่ใช่เหรอ ถึงพวกเราจะไปงานศพ ก็ไม่ได้ทำให้ผู้จัดการฟื้นขึ้นมาหรอกครับ
ฉันยังไม่ตาย ฉันยังไม่ตายไม่จริงไม่จริงไม่จริง
คนเห็นแก่ตัวแบบนั้นอ่ะปล่อยให้ตายแบบโดดเดี่ยวไปเหอะ จริงๆฉันก็ไม่ได้อยากรู้สึกไม่ดีกับคนที่ตายไปแล้วนะ แต่มันก็
คนอย่างผู้จัดการ คงจะตายตามไม่หลับหรอก เผลอๆตอนเนี้ย ยังไม่รู้ว่าตัวเองตายไปแล้วด้วยซ้ำ คงจะยังวนเวียนอยู่แถวๆนี้แหละ เพราะว่าเป็นคนบ้างานไง
แถวนี้เหรอ ผู้จัดการคะถ้าอยู่แถวนี้จริงๆอย่ามาขอส่วนบุญพวกเราเลยค่ะ ไม่มีใครอยากทำบุญให้คุณหรอก อ๋อและอีกอย่างหนึ่ง คุณตายไปแล้วอ่ะยังไงบริษัท ก็หาผู้จัดการใหม่มาแทนคุณอยู่ดีค่ะ
พอแล้วนะเฟอร์ ให้ดวงวิญญาณเขาไปสู่สุคติเถอะ
ฉันยังไม่ตาย